ในหมู่บ้านสัตว์ป่าแห่งหนึ่ง มีแมวน้อยลายสวย ชื่อมะลิ เธอเป็นแมวลายเสือสีเทาน้ำตาล ที่ขึ้นชื่อเรื่องความซุกซน และชอบผจญภัยยามเย็นมากที่สุดในหมู่บ้าน มะลิชอบออกวิ่งเล่นตอนแดดร่มลมตก กระโดดไต่หลังคา ไต่ต้นไม้ สำรวจพุ่มไม้ และบางทีก็แอบไปแหย่เจ้ากระรอกให้ตกใจเล่น เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า มะลิได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากพุ่มไม้ข้างบ่อน้ำเล็กหลังหมู่บ้าน ใครก็ได้ ช่วยด้วย มะลิหูผึ่ง กระโดดพรวดเข้าไปดูทันที และพบกับลูกกระต่ายตัวน้อย ขนปุยสีเทาอมฟ้า ชื่อว่า บลู นั่งตัวสั่นงันงกอยู่ใต้พุ่มไม้ เธอเป็นอะไรน่ะ มะลิถามพร้อมขยับเข้าไปใกล้ ฉันหลงทางน่ะ บลูสะอื้น ฉันออกมาเก็บดอกไม้ แล้วมัวแต่เดินเล่นเพลิน พอตะวันตกดินก็หาทางกลับบ้านไม่เจอ แถมมองอะไรไม่เห็นเลย มะลิเหลียวมองรอบๆ ท้องฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆ มีเพียงแสงจันทร์นวลๆส่องอยู่เล็กน้อย ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง มะลิพูดอย่างมั่นใจ แต่มืดขนาดนี้ เธอมองเห็นหรอ บลูถามตาโต แน่นอนสิ ฉันเป็นแมวไง ฉันชินกับความมืดอยู่แล้ว บลูพยายามเพ่งมองหน้ามะลิ แล้วก็สะดุ้งเล็กน้อย ตาเธอนี่ วาวแววเลยนะ เหมือนมีแสงอยู่ในนั้นเลย มะลิขยิบตาแล้วยิ้ม อ๋อ แบบนี้หรอ ตาฉันมันเป็นแบบนี้แหละ ตั้งแต่จำความได้ เวลากลางคืน ตาฉันจะส่องแสงนิดๆแบบนี้เสมอเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วสองสหายก็ออกเดินทางผ่านความมืด เพื่อหาทางกลับบ้านของบลูให้เจอ เส้นทางในป่าเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้สูงใหญ่ บดบังแสงจันทร์ พุ่มไม้ดูน่ากลัวขึ้นทุกที บลูเดินตัวติดมะลิแน่น หูตั้งตลอดเวลา เธอมองเห็นทางจริงๆหรอ บลูถามอีกครั้ง เห็นสิ ต้นไม้ต้นหญ้า แม้แต่หนูที่วิ่งอยู่ในพุ่มไม้ ฉันก็เห็นหมดเลยนะ ตาเธอนี่วิเศษจริงๆ บลูพูดตื่นเต้น ถ้าฉันมีตาแบบนั้นบ้างก็คงดี ระหว่างทาง พวกเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวในพุ่มไม้ มะลิหยุดเดินแล้วจ้องไปยังจุดนั้น ไม่ต้องตกใจบลู แค่เม่นน้อยกับครอบครัวเขาน่า พวกเขาออกมาหาแมลงยามค่ำคืน มะลิพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆ บลูทึ่งมาก มะลิสามารถแยกเสียงและดูได้ชัดเจนแม้ในความมืดสนิท ไม่นานพวกเขาก็มาถึงต้นโอ๊กใหญ่ที่บลูจำได้ว่าอยู่ใกล้บ้านตัวเอง ใช่เลย บ้านฉันอยู่ถัดจากต้นนี้อีกนิดเดียว บลูร้องดีใจ มะลิพาบลูเดินต่ออีกไม่กี่นาที ก็ถึงโพรงไม้เล็กๆ หน้าบ้านครอบครัวกระต่าย แม่จ๋า พ่อจ๋า หนูกลับมาแล้ว บลูเรียกเสียงดัง ประตูกระต่ายเปิดออก พร้อมกับพ่อแม่ของบลูที่โผมากอดเขาแน่นด้วยความดีใจ ลูกไปไหนมา เราเป็นห่วงมากเลย ถ้าไม่ได้มะลิ หนูคงหลงอยู่ในป่าทั้งคืนแน่ๆเลยนะ พ่อแม่กระต่ายหันไปหามะลิ ขอบใจมากเลยนะลูก ขอบใจจริงๆ มะลิยิ้มเขินๆ แล้วโบกเท้าเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่ช่วยเพื่อนเท่านั้นเอง ขณะที่มะลิกำลังจะเดินกลับบ้าน เสียงหนึ่งดังมาจากกิ่งไม้บนต้นโอ๊ก แมวน้อย ตาเธอนี่ช่างน่าสนใจจริงๆ เสียงนั้นเป็นของครูฮูก นกฮูกชรา ผู้รู้ทุกเรื่องในป่า หนูเองก็สงสัยมานานแล้วค่ะ ว่าทำไมตาหนูถึงวาวในที่มืด แล้วก็มองเห็นได้ดีจัง ครูฮูกยิ้มแล้วเริ่มอธิบาย ในดวงตาของแมวมีส่วนพิเศษที่เรียกว่าแทปปิตัมลูซิดัม มันเป็นเหมือนกระจกเล็กๆ ที่อยู่ด้านหลังดวงตา เมื่อมีแสงสว่างเล็กน้อย เช่นแสงจันทร์หรือไฟ มันจะสะท้อนกลับออกมา ทำให้ดวงตาของเธอวาวขึ้น และยังช่วยเพิ่มแสงให้เธอมองเห็นในความมืดได้ดีอีกด้วย ว้าวว้าวว้าว บลูอ้าปากค้าง เหมือนมีเวทมนต์อยู่ในตาเลย มะลิฟังอย่างตั้งใจ งั้นแปลว่า ดวงตาของหนูไม่ได้แค่สวย แต่มันมีประโยชน์ด้วย แน่นอน ครูฮูกพยักหน้า มันคือของขวัญจากธรรมชาติสำหรับสัตว์นักล่ากลางคืนอย่างพวกเธอ มะลิยิ้มกว้าง ภูมิใจในดวงตาวาวับของตัวเองยิ่งกว่าเดิม คืนนั้นมะลิเดินกลับบ้านใต้แสงจันทร์ ดวงตาเธอสะท้อนเป็นประกายวับวับเหมือนดาวสองดวงบนใบหน้า เธอรู้แล้วว่า ความพิเศษบางอย่างที่ดูแปลกตา อาจเป็นพลังที่มีค่ามากกว่าที่คิด และเธอก็หลับฝันดี พร้อมคิดถึงการผจญภัยครั้งต่อไปในความมืด